สวัสดีครับใครจะรู้เลยนะครับพระสมเด็จในนี้ ราคาองค์ละ10 บาท ที่พี่หนุ่ยพี่ @สมศักดิ์ : หนุ่ย เมืองนนท์เก็บมา โดยใช้หลักตำราใช้หลักวิทยาศาสตร์ในการเก็บนะครับ พี่หนุ่ยเป็นคนชอบศึกษาทั้งประวัติศาสตร์ทั้งวิทยาศาสตร์ ควบคู่กันไปนะครับ หนังสือ2เล่มนี้นะครับพี่หนุ่ย ตั้งใจจะมาออกทางช่องโดยตรง ทางช่องได้ทำคลิปไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะคุยกับพี่หนุ่ยต่อ คลิปของผมกับพี่หนุ่ยนะครับไม่มีการตัดต่อใดๆนะครับถ่ายกันง่ายๆไม่มีสตูดิโอใดๆนะครับ ก็สองคนคุยกับพี่หนุ่ยเดี๋ยวเราจะมาคุยกับพี่หนุ่ยในประเด็นที่ว่า เก็บพระตามตำรา และใช้วิทยาศาสตร์ เจ๋งตรงไหนพี่หนุ่ยสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่
พี่หนุ่ย
ครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่
64ครับ
รักษาสุขภาพไง
รักษาสุขภาพครับ
ยังไง
ออกกำลังกายตั้งแต่ตี 4:30
ตี 4:30
ครับผมตื่นเป็นคนตื่นเช้าตี 4ก็ตื่นแล้วแล้วก็ทานกาแฟกาแฟนี่ก็เป็นกาแฟดำไม่ใส่น้ำตาล
ครับ กาแฟเพื่อสุขภาพ
ก็คือน้ำตาลเนี่ยมันเป็นตัวที่ทำให้เกิดมะเร็ง
ครับ
นะฮะฉะนั้นหลังจากพอเรารู้ตรงเนี้ยแล้วพยายามงดงดงดจนกระทั่งเลิกกินน้อยลง
กินน้อยลงให้ ได้น้ำตาลจากคาร์โบไฮเดรตหรือน้ำตาลจากตัวอื่น
อ่า ใช่ครับ
ไม่ใช่น้ำตาลจากอ้อยโดยตรง
ใช่ครับ
พี่หนุ่ยเริ่มเก็บพระสมเด็จมาตอนไหน
เมื่อ25 ปีที่แล้ว
25 ปี
ครับผม
เก็บยังไงหรือเก็บเจอชอบเก็บเรื่อยๆไป
คือเริ่มมาจากคุณพ่อก่อนครับ คุณพ่อเป็นคนชอบทำบุญ
ครับ
ก็จะไปวัดนู้นวัดนี้จนกระทั่ง
ครับ
คุณพ่อเนี่ยได้พามาชุดหนึ่งที่วัดบางเคียนวิเชียรฉายที่บางปะอิน
ครับ ครับ
ซึ่งวัดเนี้ยมีระบุในหนังสือนะครับเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าเอาหนังสือมาให้ดู
วัดอะไรนะ
วัดบางเคียนวิเชียรฉาย
อำเภอ
อำเภอบางปะอิน วัดเนี้ยกูแตก แล้วมีพระสมเด็จเอาออกมาเป็นไหๆเลยนะครับ และเซียนก็บอกว่าแก
เดี๋ยวก่อน
นะฮะเพราะว่าไปขอเช่าแล้วไม่ยอมให้เหมาอ่ะพูดง่ายๆเป็นเขาเรียกว่า ขอดำเนินการเอง
ครับ
ทางวัดไม่ยอมต้องการจะให้ได้ประชาให้ได้ทุกๆคนได้พระเหมือนกันหมด
ฮะ ครับผม
พอดีพ่อผมเป็นประธาน ก็เลยได้รับมา4 ชุด
ครับ
ในหนึ่งในนั้นน่ะก็คือ ยอดขุนพล
ยังอยู่ไหม
ยังอยู่ครับยังอยู่
เดี๋ยวผมจะเอาไปส่องเพราะผมที่ชอบไปส่องพระอาจารย์บอยนะครับใกล้บ้านสะดวกสบายอาหารการกินดี
อ่า ครับผม
<laughs> ผมจะโชว์จะให้พี่ไปเอาไปโชว์กันด้วยชุดนี้
อ่าครับผม ได้ครับผมได้ฮะยินดีครับเพราะเป็นการเผยแพร่ซึ่ง
ครับ ครับ
พอเนี่ยพอพระที่เราได้มาเนี่ยตอนแรกเราได้มาแล้วนะแต่ไม่เคยได้สนใจว่าเรามีพระแท้อยู่ในบ้านแล้ว
ครับ ครับ
ก็อ่านหนังสือเริ่มจากการอ่านหนังสือ ซื้อหนังสือพระมาอ่านบ้างแล้วก็ หนังสือเกี่ยวกับประวัติต่างๆมาอ่าน
ครับ
อ่านเสร็จทำให้เรารู้ว่าพระสมเด็จต้องมีมวลสารอะไรบ้างใช่ไหม
ครับ
พอเราเริ่มอ่านแล้วจำได้เริ่มแม่นเริ่มแม่นพิมพ์ผมจะแม่นพิมพ์
ครับ ครับ
แล้วก็มวลสารรอง
ครับ
นะครับ พอเราได้อย่างนี้ปุ๊บเนี่ยมันร้อนวิชา
ครับ
ไปเลยที่เขาว่าเคี้ยวๆเลยก็คือท่าพระจันทร์ไปเริ่มจากท่าพระจันทร์เลย
ครับ ครับ
ก็เช่าจากตรงนั้นแหละครับ
ครับ
ก็ไม่แพง
อ่า
องค์ละ10 บาทเต็มที่ไม่เกิน20 บาทอย่างนี้ดีกว่า
ครับ
บางทีซื้อเยอะหน่อยก็มีแถม
อ่า พระสมเด็จเขาไม่รู้กันที่พี่เก็บ
คือเขาไม่รู้อะฮะว่ามันแท้หรือไม่แท้แต่ผมไม่ได้ไปเช่าในห้าง
อ่า ครับใน
ในท่าพระจันทร์มันจะมีห้องเป็นร้านๆผมไม่ได้เช่าอย่างนั้นนะ
ครับ ครับ
ผมเช่าข้างทาง
ครับ
ซึ่งข้างทางเนี่ยเราอาศัยที่เราอ่านแล้วจำอะแล้วเราดูแล้วเราก็ไปเช่า
ครับ
นะครับ ผมยังเช่ามาอยู่รุ่นหนึ่งอ่ะซึ่งไขปริศนาได้ดีมากเลยนะ
ครับ
ที่ข้างหลังเป็นรูปเจดีย์ปั๊ม
ครับ
อันนั้นอ่ะใครๆก็บอกว่าแม้แต่อาจารย์ที่สอนพระสมเด็จผมก็ยังบอกว่า เป็นงานฉลองสมโภชที่สร้างเจดีย์ที่นครปฐม
ครับ
แต่
ผมว่าปฐมเจดีย์
ผมเองผมโทษนะผมก็นั่งดื่มเหล้าไปแล้วก็นั่งพลิกพระดูพลิกไปพลิกมามันมาลงล็อกอยู่ล็อกหนึ่งพอดีในแนวนอน
ครับ
ว่าเอ้าเจดีย์นี่มันเหมือนเจดีย์วัดละครธรรมเลย
อ่า
แล้วผมก็คุ้นๆเคยเห็น ผมก็เลย
วัดละครทำอยู่ตรงศรีราชนะครับวังหลัง
จำได้ว่าเคยเห็นรูปคล้ายๆอย่างเงี้ยที่ไหนสักที่หนึ่ง
ครับ
ผมก็เลยมานั่งนึกแล้วเสร็จแล้วรู้แล้วว่าเจอที่ไหนฝาผนังในวัดอินทร์
ครับ
ซึ่งผมก็โชคดีเอกได้พระ เจดีย์ตามในฝาผนังนั่นเลย
ครับ
คือสององค์ซ้ายขวา
ครับ
ซึ่งไม่มีใครมีฮะมันหายากมาก
ครับ ครับ
ผมก็เคยไปออกคลิปของอาจารย์โจ๊กแล้ว
ครับ
นั่นนะครับ นั่นคือทำให้เราได้เรียนรู้ได้เก็บพระดีๆที่คนหนึ่งเขามองข้ามกัน
พี่พอทางช่องผมทำเรื่องเทคโนโลยีในการตรวจสอบพระพี่มองว่าไง
คือโลกได้เปลี่ยนแปลงไปแล้วนะครับและยิ่งตอนนี้เป็นยุคที่ 9เป็นยุคฮวงจุ้ยยุคที่9 เกี่ยวกับเรื่องไฟ
ครับ ครับ ครับ
ฉะนั้นอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องไฟ แล้วผมจะวงเล็บไปในนะฟ้า
ครับ
นะครับ ปีนี้จะเป็นปีที่รุ่งไป 20 ปี
ครับ ครับ
ในระบบวิทยาศาสตร์เนี่ย
ครับ
จะออกมาแบบมากมายเลยแล้วก็ไขปริศนาได้หลายอย่าง ซึ่งไม่ไอสิ่งที่เราไม่เคยได้เรียนรู้ก็จะได้เรียนรู้ นะครับ
พี่เริ่มมาดูคลิปผมแรกๆในการใช้เทคโนโลยีหรือพี่ใช้มาก่อนนั้น
หมายถึงเทคโนโลยี
ในการใช้กล้องกำลังขยายขนาดสูง
อ๋อก่อนหน้านี้ครับ
พี่ใช้กล้องเท่าไหร่ตอนนั้น
ผมเองไม่เคยไม่ได้ซื้อใช้นะครับ
ครับผม
ผมใช้กล้องปกติก็คือ 10x
ครับ
แต่ผมว่าไปอบรม นะฮะได้ไปใช้กล้อง แล้วก็ใช้เครื่องมือต่างๆในการตรวจพิสูจน์ทราบเกี่ยวกับเรื่องพระสมเด็จว่ามีมวลสารอะไร
ครับ ครับ
อย่างเงี้ยครับ
แต่ก่อนผมไม่เชื่อว่าเครื่องมันตรวจสอบได้พอมันตรวจสอบไปแล้วพี่บอกให้ FC ที่ไม่ได้ FC ต่างช่องนะครับที่มาเข้ามาดูเนี่ยมันช่วยได้ยังไง
คือ เราต้องอ้างอิงตัวเราเองก่อนนะ
ครับ
เราไม่สบายผมไม่สบายแล้วเคยไปเอ็กซเรย์เรื่องหัวเข่า เข้าเครื่อง MRI
ครับ
มันเลยทำให้ผมนึกเครื่องขึ้นนี้เครื่องที่ตรวจพระนี้ได้เลยว่ามันก็คือ MRI ดีๆนี่เองนั่นแหละ
MRI แต่ใช้กับ
ใช้กับพระ
พระ
ทำให้เรารู้ว่าในองค์พระมีมวลสารอะไรบ้าง
ครับ
ในการผลิตออกมาเนี่ย ที่หลวงปู่โตสมเด็จโตท่านบรรจุมวลสารเอาไว้ว่ามีอะไรบ้าง
ครับ
ซึ่งตรงเนี้ยมันทำให้เราได้เรียนรู้ไงว่ามันมีอยู่จริง ก่อนหน้านี้ผมถามนิดนึงอ่ะถ้าคนเก็บผ้าเรื่องเก่าๆอ่ะเคยทราบไหมว่าแม่เหล็กดูดผ้าได้ ไม่มีใครทราบอะครับ
ครับ
พอผมเองยังไม่ทราบเลย
เก็บมาตั้งนานก็ไม่รู้
ไม่รู้รู้แต่ หลวงพ่อเงิน
หลวงพ่อเงิน
แม่เหล็กดูดได้
ครับ
อันนั้นคือมีพรรคพวกอยู่ที่นั่นแล้วพรรคพวกผมก็รู้จักกับอาจารย์ธวัฒน์ นะเขาก็บอกต่อๆกันมา
แต่ก่อนนี้เป็นแค่เรื่องบอกต่อกัน
ใช่
ครับ
จนกระทั่งมาอาจารย์ธวัฒน์มาออกคลิปของพี่ไตรภพนั่นแหละ
ไตรเทพ
ถึงไตรเทพถึงได้เปิดเผยออกมาว่า หลวงพ่อเงินเนี่ยต้องดูดแม่เหล็กได้
คนบางคานคนแถวนั้นเขาเล่นแบบนั้น
ใช่เขาเล่นแบบนั้น
ครับผม จากนั้นก็มีพระชุดเบญจพระอะไรเราก็ทดสอบกัน
ใช่ครับทดสอบได้หมดเลยแล้วมันก็เป็นได้มันก็ดูดได้จริงๆ
ครับ
การดูดนี่มันไม่ได้เกี่ยวกับว่าเขาใส่เหล็กเอาไว้อย่างนั้นไม่ใช่นะ
เขาไม่ได้ใส่เหล็กนะครับเป็นธาตุเหล็ก
ครับเป็นธาตุเหล็กที่อยู่ในดิน
ครับ
อย่างนางพญาผงสุพรรณเนี่ยเป็นธาตุเหล็กเนี่ยอยู่ในดินที่มีคุณค่าในการนำมาสร้างก็คือดิน7ป่า7โป่ง7ท่า7สระ7หลักเมือง
เขาเลือกดินที่อาถรรพ์
ที่อาถรรพ์ที่มันมีความศักดิ์สิทธิ์ดีกว่าอย่าไปเรียกอาถรรพ์เรียกว่ามีความศักดิ์สิทธิ์ในตัวอย่างง่ายๆดิน7โป่งเนี่ย
ครับ ก็
สมัยก่อนเนี่ย คนเดินป่าจะรู้
ครับ
เพราะอะไรเสือช้างหรือสัตว์ต่างๆที่ไม่สบายก็จะมากินดินตรงนี้เพราะในดินเนี่ยมีแร่ธาตุช่วยให้หาย
ครับ ครับ
นั่นแหละครับ สมเด็จโตท่านก็ ธุดงค์ไปไงท่านก็รู้ท่านก็เก็บดินพวกนี้กลับมา
ครับ
แล้วมาผสมอยู่ในพระสมเด็จ
ในกรณี พระกำแพงเราตรวจเจอ
หลายอย่างเลยครับ
เขา
ในพระกำแพงเนี่ย ที่ชัดเจนเลยคือจะต้องมีตัว ตะกั่ว
ครับ
แร่ตะกั่วอย่างหนึ่งแล้วก็ แร่ดอกมะขามก็คือเขาเรียกสตรอนเทียมนะ
ครับผม
ซึ่งแม่เหล็กก็ดูดได้
ครับ
นะครับเนี่ยฮะที่หลักๆ มีพวกนี้แล้วก็มีอีกตัวนึงคืออาร์เซนิก
ครับ
คือสารหนูซึ่งบางคนคิดว่าอุ้ยมีสารหนูพระไม่ดี
ครับ อ่า
แต่ไม่ใช่ฮะพวกนี้มันอยู่ในธาตุดินอยู่แล้วอยู่ในปนเปื้อนอยู่ในดินหรือในโลหะ
ครับ ในระดับที่ไม่เป็นอันตรายนะครับ
ที่ไม่เป็นอันตราย
ครับ
แล้วมันผ่านมาเป็น100 ปีแล้วครับ
อ่า
มันอันตรายมันคงไม่เกิด นั่นแหละครับ
พี่พออย่างนี้ปุ๊บเนี่ย ในกลุ่มพี่ที่ในกลุ่มที่พี่เนี่ยที่จะนัดพบกันวันที่17เนี่ย
ครับ
ไปศึกษาแล้วเจออะไรบ้างในนั้นไปถึงว่าทุกคนในกลุ่มเนี้ยมาจากต่างที่ต่างวัย
ใช่ครับ
อ่า
คือได้มาอบรมเพิ่มเติมในเครื่องตัวใหม่ๆที่มีเข้ามา
ครับ
นะครับแล้วคือคนที่อยากจะเรียนรู้ไม่ยอมอยู่นิ่ง
อ่า
ก็จะมาเจอกันแล้วก็จะมาใช้เครื่อง
เป็นคนที่อยู่ในระดับว่ามีความรู้ทางนั้น
มีความรู้ทั้งนั้นแล้วมีทั้ง
มีความรู้มีหน้าต่างการที่การงาน
ใช่มีหน้าที่การงานที่ใหญ่โตด้วย
อ่า
นะยกตัวอย่างแค่ระดับนายพลเนี่ยพลเอกไปถึงด็อกเตอร์พลเอกก็ยังอยู่แล้วก็พลตรีอีก
อ่า อ่า ครับ
อย่างเงี้ย แล้วก็ระดับผู้อำนวยการหรืออะไรอย่างเงี้ยใหญ่ๆโตๆทั้งนั้นที่มาอยู่ตรงนี้เพราะเขาอยากจะศึกษาไง
อยากจะรู้แบบลึก
ใช่ครับอยากจะรู้แบบ
อยากจะรู้แบบลึกๆแบบที่เป็นวิชาการ
ใช่ครับ
มีเครื่องอ้างอิงได้
มีที่มาที่ไปที่อ้างอิงได้
ครับ
นะครับสามารถพิสูจน์ทราบได้ว่า
ครับ
ในโลหะแต่ละอย่างในพระในแต่ละอย่างเนี่ยมันมีโลหะอะไรอยู่
ครับ
ซึ่ง สถาบันที่ไปอบรมกันเนี่ยนะครับ
อ่า
เป็นสถาบันเดียวและสถาบันแรกที่ได้ ISO
ครับ
9001 ต่อ 2015
ครับ
นั่นแหละครับ จึงไม่ใช่แค่ระดับในประเทศไทยมันระดับโลก
ครับ คือทุกอย่างระบบ ISO นะครับ
ครับ
เขาต้องตรวจสอบไอ้สิ่งที่มาตรวจสอบ
ใช่
ว่ามันเชื่อถือได้ไหม
ใช่ครับถ้าเชื่อถือไม่ได้ก็ไม่ออกให้ง่ายๆครับ
เขาไม่ออกให้ง่ายๆนะครับก็คือเพื่อควบคุมมาตรฐานอันนี้ต้องผ่านการฝึกอบรมก่อนนะครับ
ใช่ครับ
ถึงจะเป็นคนที่ไปตรวจสอบมาได้
ใช่ครับ
อยู่ๆนะครับคุณไปตรวจสอบคุณบอกว่าเป็นผู้ชำนาญการ
ใช่
ไม่ได้
คืออยู่ๆคุณจะไปพูดเนี่ยไม่ได้ไอการพูดของผมผมมีหลักฐานไง
อ่า
นะผมไปรับโล่จบหลักสูตรรับโล่นะฮะ
อ่า
แล้วเดี๋ยวในปีนี้หรือยังไงเนี่ยก็มีติดต่อที่กรมพัฒนาฝีมือแรงงาน
ครับ
เพื่อไปสอบเอาใบพัฒนาฝีมือแรงงานอีกอันนั้นยิ่งการันตีเข้าไปใหญ่ว่าโอ้มีความรู้ด้านนี้จริง
มีความรู้ด้านพระสมเด็จจริงๆ
ๆ จริงๆสามารถจะไป สอนหนังสือก็ได้หรือ ไปใช้ห้องแลบที่เขามีเครื่องเขาต้องการบุคลากรทางด้านนี้เรามีใบตัวนี้เราก็ไปอ้างอิงได้แล้วว่าเราจบมานะในระบบของ
ครับ
ISO ด้วยแล้วก็ได้ใบรับรองจากกรมพัฒนาฝีมือแรงงานของกระทรวงแรงงานด้วย
พี่หนุ่ย ขณะที่เราศึกษากันแทบเป็นแทบตาย
ครับ
แต่คนบอกว่าเราหลงทางมันมีคนพวกนี้อยู่
มีครับมีเยอะเลยครับ
คือทางฝ่ายวิทยาศาสตร์เนี่ยครับศึกษายันอนุภาพเลยนะครับ
ใช่ครับ
โมเลกุลอนุภาพแล้วครับแล้วก็ น่าจะอนุภาพแล้วตอนนี้จะไปถึงอะตอมแล้ว
อ่า อ่า
เราศึกษาไปถึงนั่นแต่คนกลับบอกว่าเฮ้ยเราออกนอกโลกออกทะเล พี่หนุ่ยว่าไง
ผมว่าดีนะฮะที่เขาดูถูกเรา เพราะว่าทำให้เราเนี่ยมีความมุมานะมากยิ่งขึ้นไง
ครับ
ที่จะเรียนรู้ไปให้ได้ไกลกว่านั้นแล้วเอามาถ่ายทอด
ครับ
เพราะตัวเขาเองอ่ะเขาเป็นคนที่ปิดกั้นไม่ยอมรับสิ่งใหม่ๆ ก็ทำให้เขาเหมือนน้ำเต็มแก้วอ่ะอยู่ได้แค่นั้นอ่ะมันไม่ได้พัฒนาตัวเองเลย นะ มันทำให้การที่เราเนี่ยเรียนรู้ในด้านสายวิทยาศาสตร์แล้วมาประยุกต์ใช้กับพระเนี่ย
ง่ายขึ้น
มันง่ายขึ้น
ในกรณีเนื้อโลหะนะครับเด็กเลย
ยิ่ง โดยเฉพาะเนื้อโลหะนี่จบเลยครับ
จบเลย
สมัยตอนเรียนหนังสือเนี่ยสตพ นะซึ่งเป็นวิชาเลขาคณิตจะต้องระบุนะว่าสตพสิ่งซึ่งพิสูจน์ได้นะ
อย่างเช่นเนื้อโลหะนะครับ
อ่า
ที่เขาบอกผิดเนื้อนะครับ
ผิดเนื้อ
โลหะที่นำมาผลิตนะครับไม่ตรงกับปีที่ออกวัตถุมงคล
อืม
คืออันนี้ผมพยายามพูดนะครับ
ใช่
คือต้องศึกษาว่านวัตกรรมเรื่องการผลิตโลหะในบ้านเรา เหล็กแผ่นรีดร้อนรีดเย็นหรือเหล็กแผ่นนะครับ มันเพิ่งเกิดเมื่อพ.ศ. 2000 ประมาณ 2525 หลังจากมีโรงหล่อของสหวิริยา
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถึงมีโรงงานรีด
ถึงมีลงถูกครับ
ก่อนหน้านั้นเขานำเข้า 100%
นำเข้าด้วยแล้วก็มีเครื่องเหมือนกันแต่ก็ใช้ของหลวงโลกศาสตร์หลวงนะครับสมัยรัชกาลที่ห้าซึ่งคนธรรมดาเข้าไปไม่ได้อยู่แล้ว
ลง ปั๊มเหรียญนะครับเพิ่งเกิดในยุคเรานะ เฮ้ยเกิดในยุคเราก่อนหลังพ.ศ. 2500 ถึงมีโรงปั๊มเหรียญที่เป็นเอกชนเป็นเรื่องเป็นราว
อ๋อของเอกชนนะใช่ครับ
ไม่ใช่เหมือน
ไม่
เราอย่าเอาภาพในปัจจุบัน
ใช่ใช่
ไปเปรียบเทียบในอดีต
อ่า
ว่าเราจะมีโรงงานใครมีตังก็เปิดโรงงานปั๊มได้
อ๋อไม่ใช่ครับ
แต่ก่อนนี้โรงงานปั๊มนะครับต้องเข้าประชุมที่คณะรัฐมนตรีนะครับเป็นเรื่องระดับชาติ
อืม ใช่ครับเพราะว่า หลวงทำอยู่นะจะไปแข่งกับหลวงไง
ครับ ครับผม
มันแข่งไม่ได้ไง
ครับ
และก็เหมือนกันฮะอย่างพระเนี่ย ก่อนรัชกาลที่เจ็ดจะมอบรัฐธรรมนูญให้
ครับผม
ตอนนั้นเป็นระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์
ครับ
ผมถามว่ามีใครกล้าคิดทำพระปลอมบ้าง
ครับ
เพราะประหารเจ็ดชั่วโคตร
มันเป็นเรื่องจริงนะครับ
อันนี้คือเราต้องอ้างอิงประวัติศาสตร์ด้วยครับไม่ใช่ว่าเรียนรู้แค่พระอย่างเดียวไม่ใช่
คือ ในอดีตอีกอย่างหนึ่งพี่หนุ่ย
ครับ
คนขายพระเป็นคนอัปปีจันไร
อืม
นะเขาไม่คบไม่ได้พวกนี้
ใช่ครับ แต่ในยุคนี้มันกลับดีนะผมว่านะมัน
มันกลับดี
ทำให้เราได้พระดีๆอ่ะที่มันไม่เคยเจอ
ครับ ครับ
นะ อย่างเงี้ยอย่างหลวงพ่อแก้วฝังตะกรุดทองคำอย่างเงี้ย
คือ
ก็ได้มาจาก แผงพระอย่างเงี้ยแล้วถามว่า
ที่เขาให้ไม่ให้ค่า
คือเขาไม่รู้ว่ามันคืออะไรอ่ะ
ครับ
รู้ว่าจะขายแล้วเอาตังค์อย่างเดียว
แล้วถูกด้วยนะ
มันก็สำหรับผมถือว่าถูกอ่ะ เพราะว่าแม้เทียบกับทองที่มันเจอคุณค่าของทองมันมีระดับหนึ่งก็จริงนะ
ครับ
แต่ก็ยังมากกว่าองค์พระอีกอ่ะ
ครับ
ใช่ไหมผมคิดว่าคุ้มอ่ะตอนผมเช่ามาไม่ใช่ว่าผมรู้นะแต่ผมสันนิษฐานในเบื้องต้นว่ามันน่าจะเป็นทองคำเพราะว่าเราผ่านทองมาเยอะแล้วไงในพระ
ครับ
จน จนเช่ามาแล้วไปเข้าห้องแลบตรวจ จบเลยครับเป็นทองหมด
ของพี่นี่ใช้เทคโนโลยีอะไรในการศึกษาบ้าง
เครื่องเอ็กซเรย์ฟลูออเรสเซนต์แล้วก็เครื่องความถ่วงจำเพาะ
อ่า
เครื่อง density
อ่า
เครื่องเนี้ย ทุกคนอาจจะเคยได้รู้จักมาแล้ว
ครับ
และบางคนอาจจะไม่ได้รู้จักเครื่องนี้มีมา
ครับ
2,000 ปีก่อนคริสตกาล
ครับ
ในสมัยกรีกโดยอาร์คิมิดิส
อ่า
นะฮะ
ความถ่วงเฉพาะ
ความถ่วงจำเพาะ ปัจจุบันเราเรียกถอพ
อ่า
นะแต่จริงๆอ่ะเครื่องเนี้ยมีตั้งแต่สมัยกรีกแล้ว
ครับ
2,000 ปีก่อนคริสตกาล
มันตัวเครื่องความถ่วงเฉพาะเขาไปตรวจองค์พระสมเด็จไง
ตรวจหาค่าเฉลี่ยในอากาศกับในน้ำนะฮะแล้วก็
ครับ
ผ่านการพิสูจน์มาเป็นพันองค์จะได้ค่าออกมาที่แน่นอนแล้วมันมีตารางอยู่
ครับ ครับ
เอาไว้ถ้าคุณไตรเทพพี่ไตรเทพไปที่นั่นจะได้รู้ว่ามันเป็นยังไง
ครับ คือแต่ผมมองอย่างผมไปเข้าเครื่องเซมอีกเทคโนโลยีหนึ่ง
ครับ คือตอนเนี้ยเครื่องแต่ละเครื่องก็เริ่มมากันหลายหลายรูปแบบนะครับเครื่องเซมก็เป็นอีกเรื่องอีกเครื่องหนึ่งที่ดู ในความเข้าใจผมนะ
อ่า
คือความลึกของแคลไซต์ว่าอยู่ในระดับไหน
คือเขาดูทุกอย่างเขาดูทุกอย่าง
ใช่
แต่ที่ผมชอบตรงไหนรู้ว่าเครื่องเซมเนี่ย
ครับ
ใครบอกว่าพระสมเด็จนะครับ เอามวลสารเก่าๆมาอัดแล้วนะเป็นพระเก่านะครับ เปลี่ยนความคิดใหม่เถอะ
ใช่ครับแยกได้ครับ
มันเริ่มนับหนึ่งใหม่
ครับ
นับหนึ่งใหม่วันที่เราอัดพระ
เพราะว่าของเก่ากับของใหม่อ่ะมันไม่กินกันอยู่แล้ว
<laughs> คือไอ้ความหนาแน่นการควบโดยธรรมชาติเนี่ยเหมือนกับเราถมดินนะครับอย่ายกตัวอย่างว่าถ้าเราให้ดินมันทรุดโดยธรรมชาติกับเราใช้รถบดดินนะครับมันคนละตัวกัน
ใช่ครับ อ่า ใช่ครับ
การลักษณะเรียงตัวของโมเลกุล
ใช่
เขาตรวจถึงขนาดนั้นนะครับ
เขาสามารถที่จะบ่งชี้ได้เลยอ่ะว่าแม้จะไม่ได้บอกเรื่องอายุแต่บอกได้ว่าพระเนี่ยเก่าเก่าเขาเรียกว่าเก่าทันยุค
ครับ อ่ะอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจมวลสารแปลกปลอม มวลสารทันยุคกับมวลสารในอดีตกับมวลสารปัจจุบันตรวจสอบได้ไหม
ตรวจได้หมดนะครับ
อ่า
แต่ตอนที่ตรวจเนี่ยเราเจอแค่เฉพาะเหล็กนะเหล็กที่มันไม่ใช่เป็นเหล็กที่อยู่ในองค์ประกอบของพระสมเด็จแต่อย่าง
อ่า ครับ อันนี้เขาทำสับเพร่า
อ่าใช่ครับ
เขาไม่ได้ไปหาดินจากแหล่งที่มีเหล็กจริง
ไม่ใช่ฮะเขาเอาเหล็กมาใส่เลย
เขามาเขาสับความมักง่ายของคนสร้าง
ใช่คือเริ่ม
เขาเอาตาใบเหล็กเอาอะไรที่คิดว่าเป็นแม่เหล็กดูด
ที่ ที่ผมเห็นในเนื้อพระที่ของปลอมนะครับ
อ่า
พี่ไตรเทพเคยเห็นในนี่ใช่ไหมที่เขาเจียจานเบรก
ตาใบ
เจียจานเบรกอะที่เป็นเครื่องเจีย
ครับผม อ่า
เวลาล้อเวลาจานเบรกมันสึกเขาก็ต้องเจียให้มันเรียบ
ครับ ครับ
มันเป็นเศษเหล็กเล็กๆนะ
แต่มันผสมเขาไปซื้อตรงนั้นมา
อ้าวซื้อตรงนั้นมามันเป็นสีเงินเงินด้วย
ครับผม
มาใส่ลงไปก่อนหน้านี้ยิ่งแปลกใหญ่เอาแม่เหล็กเป็นก้อนใส่เลย
ครับ อ่า
แล้วพอเวลามาตรวจปุ๊บเนี่ยมัน
มันจะโดดเหรอ
ไม่ใช่มันผลักออกเลยไง
อ่า คือคนปลอมพระเขาก็พยายามใช้เทคนิคในการปลอม
ใช่เขาพยายามเพราะพอได้ดูคลิปไงอย่างคลิปของคุณไตของพี่ไตรเทพเอ่ยของอาจารย์โจ๊กเอ่ย
ครับ
ก็เริ่มพัฒนาการไปเรื่อยๆ
ครับ
ในท่าพระจันทร์นี่จะมีลงไว้เลยนะ
อ่า
ว่า ถาดนี้ดูดแม่เหล็กแรง
อ่า
<laughs> ถาดนี้ดูดแม่เหล็กเบาถาดนี้ไม่ดูดแม่เหล็ก
อ่า ครับ
ถามดูว่าก่อนหน้านี้ผมเดินท่าพระจันทร์น่ะ
ไม่มี
ไม่เคยมีครับแบบนี้
ครับ
เพิ่งจะมาเจอแบบเมื่อไม่นานมาเนี้ยสัก2 ปีที่แล้วตอนเปิดโควิดมา มันมีแบบนี้ด้วยอ่ะ แปลกไหมครับ
คือในยุคก่อนเนี่ยที่เขาปลอมพระเขาไม่ได้ดูคุณสมบัตินี้
ใช่ครับ
เขาไม่ดูไม่ว่าเขาจะปลอมพระชุดเบญจภาคีเขาไม่ได้ดูจนสมบัติแม่เหล็กดูดติดไม่ติด
ไม่รู้ด้วยไม่รู้ด้วยไม่รู้
ครับไม่รู้ด้วย ครับ
ความลับนี่เพิ่งจะมาถูกไขออกก็จากที่ท่านประธานใหญ่เฮียยอด
ครับ
ศูนย์สมบัติสามแผ่นดิน
ครับ
นะครับแต่คราวนี้ ทางอาจารย์โจ้ก็ไปพิสูจน์ทราบว่าค่าเหล็กอ่ะมันจะต้องควรมีประมาณเท่าไหร่
ครับ
ที่เป็นมาตรฐานของ ISO นะ
ครับ คือถ้ามากไปก็ไม่ใช่นะครับ
ใช่ใช่ครับน้อยไปใช่
น้อยไปก็ไม่ใช่อีกมันต้องอยู่ว่ามันควรจะเป็นเท่าไหร่
ยกเว้นสายวังนะครับ
ครับ
สายวังเนี่ยจะเยอะ เพราะว่าอย่าลืมนะครับสายวังเนี่ยวัตถุดิบหาได้ตลอดเลย
คือสายวังเป็นมหาเศรษฐี
ใช่ครับ
เป็น มันเป็นมีทุน
ไม่มีทุนและค้าขาย นะ
อย่างกับ ไอ้ทองคำนี้เป็นสายวัง
สายวังครับ
อันนี้ของพี่ทันไหม
ทันหมดเลยครับ
นี่นะครับ คือ
ถ้าเราศึกษานะ
คนที่มีพระสมเด็จสายวังนะครับตอนนี้ลืมตาอ้าปากสบายใจได้แล้วครับว่าพิสูจน์ได้
พิสูจน์ได้ ดูถ้าเรารู้เป็นแล้วเรารู้จักว่ามันคืออะไรเนี่ย
ครับ
จากการอ่านเนี่ยเราจะแยกได้เลย
ครับ
อย่างกรณีอย่างพี่ไตรเทพเคยเห็นไหมที่ฝังเพชรฝังพลอยอ่ะ
ครับ ครับ
พี่ไตรเทพเคยเห็นเพชรรัสเซียใช่ไหม
ครับ
กับเพชรเรซินอ่ะ
ครับโอ้ยนี่เด็กเลย
มันจะ คือมองปุ๊บเนี่ยเราแยกได้เลยว่ามันไม่ใช่สมัยก่อนเนี่ยเพชรพวกนี้มากับเรือสำเภา
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งไม่ได้มีค่าเลยพวกเพชรพลอยพวกนี้
ครับ
นะเขาเรียกว่าพลอยสำเภา
ครับ
นะคือคงจะมีคนไปเจอมันละเกะละกะอยู่บนเรือสำเภามั้ง
ครับ
ก็เลยอาจจะขอซื้อหรือขอมาเนี่ยแล้วก็เอามาถวายวังหน้า
ครับ ครับ
ท่านก็ประดับประดับไปเรื่อยๆตามนั้น
คนที่ไปเล่นสมเด็จที่ประดับนะครับ มันสามารถที่จะตรวจเพชรพลอยว่าเป็นเพชรตระกูลไหนมาจากประเทศไหนได้นะครับ
ตรวจแยก ใช่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือที่ว่าเป็นหยกหรือเป็นแก้วพวกนี้ก็สามารถระบุแยกออกไปได้
ครับ
ว่าพระสงฆ์
ว่าเป็นแก้วที่ผลิตที่ไหนแต่ก่อนนู้นนะครับ
ใช่ครับ
แก้วเป็นของวิเศษนะครับ
ใช่
เพราะว่าต้องผลิตจากต่างประเทศ
ใช่นำเข้าจากต่างประเทศ
ผลิตแล้วก็นำเข้าจากต่างประเทศล้วนๆนะครับ
ล้วนๆเลยฮะเพราะเรา
ใครมีพระสมเด็จเนื้อแก้วเนื้อที่เขาบอกว่า
เนื้อหยกเนื้ออะไรพวกนี้นะครับเก็บไว้ได้เลยครับมั่นใจได้เลยว่า
เนื้อหยก
เป็นของดีเป็นของแท้
ครับ แต่เดี๋ยวนี้ พวกนี้ยังดูง่ายในการปลอมแปลงดูง่าย ว่าปลอมเก่าปลอมของใหม่ของเก่า
ผมขอยกตัวอย่างอย่างพระสมเด็จที่เป็นแก้วนะครับ
ครับ ครับ
สังเกตนะด้านหน้าจะมีแผ่นทองอยู่แผ่นหนึ่งที่ปิดเอาไว้อยู่
ครับ ครับ
เอาแผ่นทองนั้นไปเช็คแล้วมันไม่ใช่ทองคำถ้าของแท้มันต้องเป็นทองคำใช่ครับสมัยก่อนในวังเขาไม่เอาทองลิเกเลยทองแบบชาวบ้านแบบประเภท
ถ้าของแท้ต้องเป็นทองคำ ครับ คือถ้าใครมีนะครับไปตรวจหน่อยเพื่อความสบายใจ
ไปตรวจดูนะถ้าแผ่นทองที่อยู่ในองค์พระเป็นทองคำแท้เนี่ย คุณมั่นใจได้เลยขึ้นคอได้เลย
อ่า
แต่ค่าของทองเนี่ยมันต้องมีส่วนผสมตัวอื่นด้วยนะครับไม่ใช่ทองล้วนๆค่าทองเนี่ยถูกกำหนดว่า
ครับ ครับ
96.5 เนี่ยเมื่อปี 2526 นะครับดังนั้นก่อนหน้านี้ทองเนี่ยจะไม่ได้เป็นทองบริสุทธิ์ทั้งหมด
ครับ ครับครับ
จะมี silver ผสมบ้าง มี
ทองโบราณ
ทองโบราณจะมีส่วนผสมสองสามตัวที่ผสมอยู่
ครับ
ไม่ได้ถาวรแบบเช็คออกมาเป็นทอง 96.5
นี่นะครับก็พี่สมศักดิ์เฟซบุ๊กพี่สมศักดิ์ชื่ออะไร
หน่วยเมืองนนท์เนี่ยครับ
หนุ่ยเมืองนนท์นะครับ
มารบุรพา
ก็เข้าไปดูนะครับก็จะมีความรู้เรื่องพระในแนววิทยาศาสตร์และก็ประวัติศาสตร์นะครับ
มี
พี่หนุ่ยเป็นคนชอบผมก็
ชอบศึกษานะ
ชอบศึกษานะครับ ผมไม่ค่อยได้อ่านพี่หนุ่ยเพราะว่าผมอยากศึกษาทำคลิปเพื่อเผยแพร่ให้คนให้มากที่สุดนะครับ
ดีครับ คือเนี่ยสิ่งที่พี่TraiThep ทำเนี่ย ทำเพื่อเปิดให้รู้ไงให้ทุกคนได้มีมุมมองกว้างขึ้นว่า พระเนี่ย มันไม่ได้มีเฉพาะตามที่เขาว่า
ครับ
เขาที่ว่านี่คือรู้นะครับเล่าไปในฐานที่เข้าใจเราไม่โจมตีเขาอะแต่เราศึกษาของเราว่าพระมันมีอีกเยอะ
ครับ ครับ ครับ
นะสมัยก่อนอย่างเนี้ยเขาก็ไม่เล่นเขาบอกแก้ตั้งแต่โดนสวดว่าแก้แล้ว
ครับ ครับ
นะ แล้วถามว่าตอนนั้นอะ ผู้กว้างขวางมีเงินท่านหนึ่งอะทำไมถึงเช่าไปตั้ง15 ล้าน
อ่า
ทำไมยอมเช่าไปถึง15 ล้าน
ครับ
เนี่ยครับ
เดี๋ยวนี้นะครับพระนะครับต้องแท้ทุกมิติ
แพ้ทุกมิติครับ
พิสูจน์ต้องแท้ต้องแบบพิสูจน์ได้นะครับ
เหมือนกับเราไม่สบายนะโดยสมมติเราปวดหัวเข่าอย่างผมเป็นอย่างเงี้ยเราคือเอ็กซเรย์มองไม่เห็นไงว่ามันคืออะไรไงเป็นอะไรถึงปวด
แท้ อ่า ครับ ครับ ครับ
พอไปเข้า MRI เนี่ยพอเข้าเครื่องปุ๊บมันเก็ตเลย
อ่า
เอ้ามันเครื่องตรวจพระก็น่าจะหลักการเดียวกันเพราะออกมาเนี่ยทำให้หมอรู้เลยว่า หมอนรองกระดูกก่อนหมอนรองกระดูกมีแหวนรองหมอนรองกระดูก
อ่า
ฉีกขาดนิดหน่อย อย่างเงี้ยผมถามว่าคือเอ็กซเรย์ยังเอ็กซเรย์ไม่ได้เลยผมเอ็กซเรย์ก่อนนะครับยังมองไม่ได้
ครับ อ่า
สุดท้ายต้องไปทำ MRI
ครับ
ที่องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเพราะว่ารามาบอก คิวยาวประมาณเกือบปี
ครับ
แต่ถ้าไปที่องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขามีไงได้เลย
อีกหน่อยนะครับเทคโนโลยีมันจะพัฒนาไปชนิดที่ว่าเลือดหยดเดียว ตรวจได้ทั้งตัว
บอกได้หมดเลยครับ
บอกได้หมดเลยนะครับเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีเหมือน
ถึงบรรพบุรุษเลยครับ สามารถระบุได้
<laughs> แล้วพระสมเด็จเนี่ยนะครับ เกิดมาขึ้นแค่ประมาณ150กว่าปี
ใช่
ง่าย
ยิ่งง่ายก็ไปใหญ่ครับ
คือหลายคนประมาณนะครับ หินอุกกาบาตที่ตกมา จากฟ้า
อืม
เขารู้ปีที่ตกนะครับ เขารู้ว่ามาจากน่าจะมาจากดาวดวงไหน
อืม
เขารู้ถึงขนาดนั้นนะครับว่าอันนี้ตกมากี่ล้านปีแล้ว
ใช่ครับ
เรื่องพระสมเด็จนะครับ ง่ายในการศึกษาคนที่สำหรับคนที่เชื่อนะครับ
ที่คนที่เชื่อต้องคนที่มีความตั้งใจที่จะศึกษาจริงๆแล้ว
ครับ
ไม่แบ่งเขาแบ่งเรานะฮะเราก็เรียนรู้หมดอะทุกอย่าง
พี่ในกลุ่มพี่ที่เป็นด็อกเตอร์หรืออะไรเนี่ยเขามีมาเพื่อจุดประสงค์เดียวกัน
คือต้องการเรียนรู้ไงฮะว่าในพระสมเด็จมีอะไรก็คือทุกคนก็ผ่านการโดนสวดมาแล้วทั้งนั้น
ครับ ครับผม
นะฮะก็เลยอยากจะมาเรียนรู้ว่าพระแท้ๆมันเป็นยังไง
ไอสายอื่นที่มาสวดสายวิทย์นะครับไม่เป็นไรนะครับแต่อย่าให้สายวิทย์สวดกลับไปนะครับ
อ่า
ถ้าสายวิทย์สวดกลับไปนะครับคุณต้องตอบให้ได้นะครับว่า
คือ ใช่ที่มาที่ไป
ไอโลหะยุคใหม่เนี่ยมันไปอยู่ย้อนข้ามย้อนอดีตเจาะเวลาไปหาอดีตไปอยู่ในพระสมเด็จได้ยังไง
ใช่ นั่นแหละครับ
<laughs> นี่นะครับขอบคุณพี่หนุ่ยเมืองนนท์ครับสวัสดีครับพี่หนุ่ย
ครับผมสวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ